ล้ำค่าที่ฉันมี ต่อให้ลูกชั่วต่ำช้าเลวทรามนัก ฉันก็รักลูกของฉันนั้นเต็มที่ ต่อให้มีคนก้นด่าทั่วปฐพี แต่ใจฉันนี้ให้อภัยทุกชั่วยาม ยิ่งกว่านี้แม้ชีวียังมอบให้ ยอมเสี่ยงภัยแลกคืนมาขาเข้าหาม ทุกวันคืนจิตใจฉันเฝ้าติดตาม ทุกชั่วยามใจแม่นั้น ห่างไม่ห่างลูกเลย เทศนาวสาเน ในท้ายที่สุดแห่งพระธรรมเทศนาในวันนี้ ได้แสดงถึงหลักธรรมต่างๆ ได้ครบถ้วนสมบูรณ์ จึงขอยุติพระสัทธรรมเทศนาลงเพียงไว้แต่เพียงเท่านี้ ในท้ายที่สุดแห่งพระธรรมเทศนานี้ ขออำนาจคุณพระศรีพระรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย พร้อมด้วยอำนาจบุญกุศลทั้งหมดที่ท่านเจ้าภาพมี คุณแม่จวงพร้อมคณะญาติสนิทมิตรสหายได้ทำในวันนี้ และด้วยอานิสงส์ในการให้ธรรมทานในการเวลานี้ จงมารวมเป็นตบะเป็นเดชะเป็นพลวปัจจัยดลบันดาลให้ นายทินจักรมุขขุนทศ จงได้รับทราบด้วยญาณวิถีอย่างใดอย่างหนึ่ง เมื่อทราบแล้ว ขอให้อนุโมทนาในบุญกุศลที่มีคุณแม่จวงและญาติญาติสนิทมิตรสหาย ได้ทำให้อุทิศไปในให้ในวันนี้ และเมื่ออนุโมทนาแล้ว ขอให้ได้ไปเกิดในสุคติโลกสวรรค์ พบแต่ความสุขอันเป็นทิพย์ ถ้ามีชีวิตถึงความเป็นทุกข์ใดๆอยู่ ขอให้พ้นจากความทุกข์ทั้งปวง จงไปเสวยสุขในสุคติภูมิตราบสิ้นกาลนานเทอญ ขออำนวยอวยพรให้ท่านเจ้าภาพ พร้อมด้วยญาติสนิทมิตรสหาย จงประสบแต่ความสุขความเจริญมั่งคั่งด้วยทรัพย์สินสมบัติมากมาย คลายจากความทุกข์โศกโรคภัยต่างๆ เจริญด้วยอายุ เจริญด้วยวรรณะ สุขะพละ มีอายุยืนยาวนาน มีผิวพรรณที่ผ่องใส มีจิตใจที่เป็นสุข มีพละกำลังร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์ ด้วยลาภ ด้วยยศ ด้วยสรรเสริญ ด้วยสุข ตลอดกาลและนานเทอญ แสดงพระธรรมเทศนามา ก็พอสมควรแก่เวลา